ที่หอประชุมอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์บรรยากาศประชาชนที่มาลงทะเบียนในเขตอำเภอวังโป่งเพื่อเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรต่างพากันมา ต่างพากันมารอเข้าแถวตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงหกร้อยสี่เพื่อเข้ารับมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายชาครินอินอิ่มนายอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานโดยจิตอาสาจะได้รับสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยหมวกผ้าพันคอปลอกแขนเสื้อบัตรประจำตัวและกระปุกออมสินสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีสำหรับการมอบสิ่งของพระราชทานอำเภอวังโป่งได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้ประชาชนจิตอาสาเฉพาะกิจของแต่ละงานทั้ง แปด งานได้รับฟังคำชี้แจงในการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจกำหนดวันเวลาและสถานที่ปฏิบัติงานขอบเขตของงานแต่ละประเภทรวมทั้งข้อปฏิบัติในการเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจบำเพ็ญประโยชน์ในการทำความดีให้แก่สังคมส่วนรวมเพื่อนำความรักสมัครสมานสามัคคีมาสู่ประเทศชาติและเพื่อเป็นการสานต่อพระราชดำริของโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งเป็นโครงการทำความดีร่วมกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทางนี้อำเภอวังโป่งมีผู้ลงทะเบียนเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ ตามประเภทงานดังนี้งานดอกไม้จันทร์ สี่ร้อยยี่สิบสี่ คนงานประชาสัมพันธ์ หนึ่งร้อยแปด คนงานโยธา สามร้อยสามสิบแปด คนงานขนส่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชน เจ็ดสิบเก้า คนงานบริการประชาชน แปดร้อยสี่สิบแปด คนงานแพทย์ สองร้อยเอ็ด คนงานรักษาความปลอดภัย หนึ่งร้อยสอง คนและงานการจราจร เก้าสิบสาม คนรวมทั้ง แปด ประเภทงานจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คนโดยในวันนี้เป็นการรับมอบชุดแรก หกร้อยสี่ คนส่วนชุดที่สองจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คนในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้